เรามาพูดถึงเรื่องที่กำลังร้อนแรงในวงการเทคโนโลยีทหาร สงครามหุ่นยนต์สุนัขเครื่องจักรสังหาร ระหว่างจีนและอเมริกา สองมหาอำนาจของโลก ที่กำลังแข่งขันกันพัฒนาหุ่นยนต์สุนัขสงคราม เพื่อปฏิวัติรูปแบบการทำสงครามในอนาคต จีนเพิ่งเปิดตัวกองทัพหุ่นยนต์สุนัขรบตัวแรกของโลก ในขณะที่อเมริกาก็ไม่น้อยหน้ากำลังทดสอบหุ่นยนต์สุนัขของตัวเองในสนามรบจริง ผลการวิจัยล่าสุดพบว่า หุ่นยนต์สังหารกึ่งอัตโนมัติเหล่านี้ สามารถยิงปืนได้แม่นยำพอๆกับมนุษย์ คาดว่าจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการรบและการรักษาความปลอดภัยอย่างมหาศาล วันนี้เราจะมาดูกันว่า หุ่นยนต์สุนัขรบของทั้งสองประเทศมีความสามารถอะไรที่น่าทึ่งบ้าง และใครจะเป็นผู้นำในการปฏิวัติสนามรบครั้งนี้ มาติดตามไปด้วยกัน หุ่นยนต์สุนัข unitree B2 หุ่นยนต์สุนัขจีนรุ่น unitree B2 สร้างสถิติใหม่ได้อย่างน่าทึ่ง มันสามารถทรงตัวบนบันไดได้ และวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดถึง 6 เมตรต่อวินาที ทนทานมาก รับน้ำหนักได้กว่า 120 กิโลกรัม และทำงานได้นานกว่า 5 ชั่วโมงในการชาร์จแบตเตอรี่เพียงครั้งเดียว เดิมทีรุ่นแรกคือ unitree B1 ที่เปิดตัวในปี 2022 ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในอุตสาหกรรม มันสามารถเคลื่อนที่ใต้น้ำ รับน้ำหนักได้ถึง 80 กิโลกรัม และทำงานต่อเนื่องได้ 2 ชั่วโมงโดยไม่ต้องชาร์จแบต แต่ตอนนี้ บริษัท unitree Robotics ได้พัฒนารุ่นใหม่ที่ก้าวหน้ากว่าเดิมคือ unitree B2 หุ่นยนต์สี่ขานี้หนัก 60 กิโลกรัม มีมอเตอร์ที่ทรงพลังกว่า ให้แรงบิดสูงถึง 380 นิวตันเมตร ทำให้มันสามารถแบกของหนักได้ถึง 120 กิโลกรัม ในขณะอยู่กับที่ และกว่า 40 กิโลกรัมขณะเคลื่อนที่ ด้วยแบตเตอรี่ขนาด 2,250 วัตต์ชั่วโมง หุ่นยนต์นี้สามารถเคลื่อนที่ได้ต่อเนื่องนานกว่า 5 ชั่วโมงโดยไม่มีน้ำหนักบรรทุก ซึ่งคิดเป็นระยะทางประมาณ 20 กิโลเมตร และนานกว่า 2 ชั่วโมงเมื่อแบกน้ำหนัก 45 กิโลกรัม ความสามารถพิเศษของ unitree B2 unitree B2 มีความสามารถที่น่าทึ่งมาก มันสามารถกระโดดไกลได้ถึง 1.6 เมตร กระโดดลงจากที่สูง 1 เมตรได้ และวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด 6 เมตรต่อวินาที นอกจากนี้ มันยังทรงตัวได้ดีเยี่ยม แม้บนพื้นลื่นที่มีเปลือกกล้วยก็ยังยืนได้มั่นคง ถึงแม้วิศวกรจะพยายามผลักให้ล้มก็ตาม ความเสถียรนี้ทำให้ B2 สามารถเดินขึ้นบันไดได้โดยไม่ล้ม แม้วิศวกรจะพยายามเตะ ดึงเชือกที่ผูกติดกับตัวมัน หรือกลิ้งท่อนไม้ใต้เท้ามัน B2 สามารถเดินขึ้นบันไดได้ทั้งเดินหน้า ถอยหลัง และเดินด้านข้าง มันยังปีนทางลาดชัน 45 องศาและเคลื่อนที่บนพื้นผิวที่ขรุขระได้ด้วย สำหรับการรับรู้สภาพแวดล้อม B2 ใช้กล้องไลดาร์และกล้องความละเอียดสูง มีแผนที่จะนำหุ่นยนต์นี้ไปใช้ในอุตสาหกรรม เช่นตรวจสอบอุปกรณ์จากระยะไกล และทางกองทัพก็วางแผนจะนำไปใช้ด้วยเช่นกัน ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ unitree B2 สามารถเปลี่ยนเป็นรุ่นล้อได้ง่ายๆ เพียงแค่เปลี่ยนส่วนล่างของขาเท่านั้น และทางกองทัพก็วางแผนจะนำไปใช้ด้วยเช่นกัน เทคโนโลยีทหารจีนล่าสุด จีนกำลังอวดโฉมเทคโนโลยีทหารล้ำสมัย ท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นกับสหรัฐอเมริกา เมื่อไม่นานมานี้ จีนได้เปิดตัวอาวุธไฮเทคใหม่ๆ รวมถึงหุ่นยนต์สุนัขติดปืน โดรน และบอลลูนสอดแนม ในปลายเดือนตุลาคม 2022 จีนได้เปิดตัวหุ่นยนต์สุนัขติดปืนกลที่สามารถขนส่งโดยโดรนได้ ในคลิปวิดีโอ เราเห็นโดรนส่งหุ่นยนต์สุนัขลงบนหลังคาอาคาร หลังจากโดรนบินจากไป หุ่นยนต์สุนัขที่มีปืนกลติดอยู่บนหลังก็ลุกขึ้นยืน และเริ่มสำรวจพื้นที่โดยรอบเพื่อหาศัตรูที่อาจอยู่ในระยะยิง โดรนเหล่านี้สามารถใช้โจมตีจุดอ่อนของศัตรู หรือยึดหลังคาอาคารเพื่อโจมตีแบบ3มิติได้ จากวิดีโอ เราเห็นว่าสามารถติดตั้งปืนไรเฟิลอัตโนมัติ ปืนกล หรือเครื่องยิงลูกระเบิดมือที่ใช้ในกองทัพจีนบนหลังของมันได้ มีรายงานว่าหุ่นยนต์นี้สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด 14.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทำงานร่วมกับทหารราบและรถหุ้มเกราะได้ อาวุธที่ใช้คือปืนกลเบา QBB 97 ของจีน ซึ่งยิงได้ถึง 650 นัดต่อนาที มีระยะยิงที่มีประสิทธิภาพไกลถึง 400 เมตร ปืนนี้ใช้การออกแบบแบบ bullpup และใช้กระสุนขนาด 5.8 มม. ซึ่งเป็นกระสุนแบบใหม่ของจีน หุ่นยนต์รบใหม่ของกองทัพจีนสามารถปรับตัวให้เข้ากับทุกภูมิประเทศ และอาจมาแทนที่ทหารในภารกิจที่อันตรายเป็นพิเศษได้ ทีนี้มาดูทางฝั่งสหรัฐอเมริกาบ้าง ที่นั่นมีการวางจำหน่ายหุ่นยนต์สุนัขสงครามที่มีเครื่องพ่นไฟติดอยู่บนหลังแล้ว ผู้ผลิตชื่อ Troframe ได้เปิดตัวผลงานใหม่ชื่อว่า Thermonator และตอนนี้ก็พร้อมจำหน่ายแล้ว บริษัทได้เผยแพร่วิดีโอใหม่แสดงความสามารถของมัน วิดีโอความยาวเกือบ 2 นาทีนี้ เริ่มด้วยการเติมเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องพ่นไฟที่ด้านหลังของหุ่นยนต์ จากนั้นเราก็ได้เห็น Thermonator พ่นเปลวไฟออกมา รวมถึงฉากที่แสดงให้เห็นว่ามันสามารถกระโดดได้ บนเว็บไซต์ของบริษัท พวกเขานำเสนอผลงานชิ้นนี้ว่า หุ่นยนต์สุนัขติดเครื่องพ่นไฟตัวแรกของโลก ราคาของมันอยู่ที่เกือบ 10,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 3,600,000 บาท มีนักวิจารณ์บางคนเตือนว่าถ้าหุ่นยนต์นี้ตกไปอยู่ในมือคนไม่ดี อาจเกิดปัญหาร้ายแรงได้ แต่ตัวผู้พัฒนาเองไม่ได้มองว่าสิ่งประดิษฐ์ของพวกเขาเป็นอาวุธ พวกเขาบอกว่ามันเป็นเครื่องมือสำหรับทำเอฟเฟกต์พิเศษมากกว่า เพราะบริษัทโทรเฟรมทำงานในวงการภาพยนตร์ด้วย ดูเหมือนว่าพวกเขาเลือกใช้หุ่นยนต์สุนัขรุ่น unitree Go 1 ซึ่งเป็นหุ่นยนต์สี่ขาขนาดเล็ก พวกเขาอาจใช้รุ่นที่ใหญ่กว่าของ Boston Dynamics ได้ แต่อาจเลือกตัวนี้เพราะมีความคล่องตัวและใช้งานง่ายกว่า สุดท้ายนี้พบกับหุ่นยนต์สุนัข Ghost V60 มาดูหุ่นยนต์สุนัขรุ่นล่าสุดที่ชื่อ Ghost V60 กันบ้าง ซึ่งตอนนี้ถูกใช้งานโดยกองทัพสหรัฐ และสหราชอาณาจักรแล้ว ทางกองทัพเรียกมันว่า ดวงตาและอุ้งเท้าของกองทัพ ปัจจุบันทหารจากกองพลทหารร่มวิศวกรรมที่ 23 ของสหราชอาณาจักรกำลังทดสอบความสามารถของหุ่นยนต์สุนัขนี้ ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์หุ่นยนต์สำรวจของกลุ่มอุปกรณ์ป้องกันประเทศ พวกเขาจะประเมินว่ามันทำงานได้ดีแค่ไหนในสภาพแวดล้อมต่างๆ และจะมีประโยชน์ในสนามรบอย่างไรบ้าง V60 สามารถเคลื่อนที่ผ่านภูมิประเทศที่ซับซ้อนในเมืองหรือในธรรมชาติได้ ด้วยความเร็วสูงสุด 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 10 กิโลกรัม หุ่นยนต์นี้สามารถถูกส่งไปยังพื้นที่ปฏิบัติการด้วยเฮลิคอปเตอร์หรือทิ้งร่มลงมาได้ จากนั้นผู้ควบคุมต้องบังคับมันจากระยะไกลด้วยตัวควบคุมพิเศษ แต่ยังไม่มีโหมดอัตโนมัติ Ghost V60 ช่วยเพิ่มการรับรู้สถานการณ์รอบตัวให้กับทหารภาคพื้นดิน มันเป็นเหมือนดวงตาและหูให้กับทหารแนวหน้า ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการระบุและจับเป้าหมาย วิศวกรของกองทัพอังกฤษคนหนึ่งกล่าวว่า กองทัพอังกฤษมีหลายวิธีที่จะใช้ประโยชน์จากหุ่นยนต์นี้ เช่นใช้ส่งอุปกรณ์สำคัญให้ทหาร สำรวจพื้นที่อันตราย และทำภารกิจที่เสี่ยงเกินไปสำหรับมนุษย์ ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงต่อชีวิตทหารและทำให้การทำงานของพวกเขาง่ายขึ้น นี่คือภาพรวมของหุ่นยนต์สุนัขรบที่กำลังพัฒนากันอยู่ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นจีน สหรัฐ อังกฤษ หรือรัสเซีย ต่างก็กำลังแข่งขันกันพัฒนาเทคโนโลยีนี้อย่างเข้มข้น แล้วคุณผู้ชมล่ะ คิดว่าหุ่นยนต์สุนัขตัวไหนในวิดีโอนี้น่าประทับใจที่สุด ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ